Wow, look at that.
Whoa.
Dude, this is what the whole place is covered with?
I can't believe there less people stay. Like, I thought it could be a national park or something.
Let's live here, dude, honestly.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แอนกับฮาซานนะคะ ขับรถมาจนถึงเมืองเล็กๆนะคะ ใน Arizona นะคะ ชื่อว่า Sedona แล้วก็เมืองนี้เป็นเมืองที่สวยมากๆเลย เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาเที่ยว แต่ว่าตอนนี้นะคะ แอนมาอยู่ที่ Farmer Market นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศที่คล้ายๆกับตลาดนัดของที่นี่นะคะ เขามีตั้งแต่ตอน 9 โมงเช้าถึงบ่ายโมง เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันค่ะว่าที่นี่เขามีอะไรขายบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Cooking Nomad ค่ะ ถ้าใครที่เพิ่งเปิดมาเจอช่องนี้ แอนนะคะกับสามี ตอนนี้เราสองคนอาศัยอยู่ในรถบ้านค่ะ แล้วก็กำลังออกเดินทางท่องเที่ยวรอบอเมริกา ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจไลฟ์สไตล์แบบนี้ แล้วก็อยากออกไปเดินทางท่องเที่ยวกับเรา อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้ให้ช่อง Cooking Nomad ด้วยนะคะ
เป็นตลาดที่เล็กๆนะคะ มีผักขายอะไรนิดๆหน่อยๆ ตอนนี้ขายเครื่องครัวมีด โอ้ เล็กมาก เดินแบบ 2 นาที ครบหมดแล้วอะ มันเล็กมากเลยเพื่อนๆหมดแล้วเนี่ย ครบแล้ว แต่เห็นวิวข้างหลังไหมคะ เป็น Red Rock นะคะ คืออลังการมากตอนขับมาเพื่อนๆน่าจะเห็นบรรยากาศแล้วแหละที่แอนถ่ายนะคะ เป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ใน Arizona แล้วก็บ้านส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่นะคะ ราคาประมาณหลักล้านเหรียญขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่แพงมาก market นี้นะคะ เป็น market ที่เล็กมากๆเลยนะคะ เดินไม่ถึง 15 นาทีก็หมดแล้ว <laughs> จริงๆแบบ 5 นาทีถ้าเดินเร็วๆก็หมดแล้วค่ะ แต่ว่าจริงๆของก็สำหรับแอนนะแอนไปมาหลาย market แล้วก็โอเคนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่แบบพิเศษตื่นตาตื่นใจมากนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ไม่ได้จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวที่ Sedona Arizona นะคะ มาดูบรรยากาศความธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้นะคะ ถ้าเห็นภูเขาด้านหลังนะ สวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ตามมาเที่ยวกับแอนกันค่ะ โต๊ะต้องรอ 10 นาที เดี๋ยวเดินเล่นไปก่อนนะคะ มีขายของกระจุกกระจิก ที่เมือง Sedona นี่เป็นเมืองตอนนี้นะคะ เป็นเมืองของแบบนักท่องเที่ยวแล้วนะ สมัยก่อนนะคะ เขาบอกว่ามีแต่บ้านที่คนแบบอยู่อาศัยนะคะ แต่ตอนนี้เหมือน นักท่องเที่ยวแห่แหนกันเข้ามาก็กลายเป็นเมือง tourist นะคะ ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะ ถ้าเหมาะสำหรับการทำธุรกิจ แต่คนที่เขาซื้อไว้สำหรับการอยู่อาศัยเขาก็อาจจะเซ็งนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถมันจะติดนะคะ แล้วก็ คนบ่นเยอะนะคะ คนที่พื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เท่าที่คุย เขาบอกว่ามันทำให้รถติดแล้วก็วุ่นวายนะคะ มันไม่เงียบ ร้านอาหารอะไรต่างๆ ก็จองยากขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็ดีสำหรับคนที่ชอบทำธุรกิจใช่ไหม ได้โต๊ะแล้วนะคะทุกคน เมนูน่ารักด้วย เมนูเป็นแบบหนังสือพิมพ์นะคะ เขาบอกว่าร้านนี้เปิดมา 70 ปีแล้วนะ เดี๋ยวดูนะคะว่าอันจะสั่งอะไรบ้าง น่ากินหลายอย่างเลย เดี๋ยวขอตัวสั่งอาหารก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าอันสั่งอะไรเนาะ ได้มาแล้วค่ะ อันสั่ง Egg Benedict นะคะ กับแซลมอน แล้วก็เพิ่มตัวเบคอนเข้าไปนะคะ ส่วนฮาซานนะคะ สั่งเป็นวาฟเฟิลนะคะ ร้านมันจะมืดๆหน่อยนะเพื่อนๆ วาฟเฟิลนะคะ แล้วก็มีออมเล็ต แล้วก็อันนี้เป็น ไส้กรอกนะคะ sausage Don't tell me what to do ฮาซานบอกอย่าใส่เข้าไปนะ ในซอสมะเขือเทศอย่าใส่เข้าไปในไข่นะ อย่ามาห้ามฉัน ฉันเกิดมากับซอสมะเขือเทศ อร่อย ก็อร่อยค่ะ ใช้ได้เลย ไม่ต้องเติมเกลือเพราะว่ามันเค็มจากตัว smoked salmon อยู่แล้ว อร่อยนะ ใช้ได้ เบคอนก็คือเบคอนนะคะ ไม่มีอะไร โอเคค่ะทุกคนขอตัวกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปเที่ยวกันต่อ อันนี้นะคะก็เป็นบร รยากาศนะคะ รอบๆของเมืองเนาะ ที่นี่จะมีกิจกรรมเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็น mountain bike อย่างนี้นะคะ ขี่จักรยานเสือภูเขาเนาะ แล้วก็มีให้ขับ ATV ด้วยนะ แต่ว่าอัน ไม่ได้ถ่ายไม่ทันนะคะ เขาจะมีเหมือนบ้านเราอะเวลาไปแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหม ก็จะมีเช่ามอเตอร์ไซค์ขับนะคะ ที่นี่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์เพราะมันอันตรายนะ เขาก็จะใช้เป็นรถ ATV นะคะ ขับ เดี๋ยวถ้าเจอบรรยากาศเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ดูนะคะ แล้วอันนี้เป็นช่วง traffic ของตอนที่ low season นะเนี่ย นี่ขนาด low season นะ ถ้าเป็น high season จะขนาดไหน อ๋อ นี่ มีนี่ด้วยจี๊ป รถจี๊ปอันนี้เขาจะพาทัวร์นะคะ เป็นคล้ายๆ ถ้าบ้านเราก็เหมือนเหมาสองแถว แล้วก็ไปเที่ยวตามที่ต่างๆ เพราะว่าที่นี่เขาจะมี hiking มี trail ให้เราเดินเล่นนะคะ เยอะ นะ หาที่จอดรถไม่ได้เลย แน่นไปหมดนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะคะ ก็เลยจะค่อนข้างคนเยอะนะคะนักท่องเที่ยวเยอะ ได้ที่จอดแล้วค่ะ เย่ ถึงแล้ว ร้านน่ารักจังเลย มี coffee shop มีร้านเต็มเลยนะคะ ที่นี่นะ ถ้าเทียบเมืองไทยนะ แอนว่ามันเหมือนกับที่เขาใหญ่ไหม ที่มันมีเหมือนพาริโออะไรพวกนี้ป่ะคะ แนวแบบทัสคานี ที่เขาสร้างเป็นเหมือนตึกที่ยุโรปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำร้านให้คนแบบ มาเดินเล่นถ่ายรูปนะคะ ร้านนี้ใหญ่เหมือนกันนะ ฮาซานอ่านประวัติของที่นี่นะคะ เขาบอกว่าเจ้าของเนี่ยที่เป็นคนสร้างตรงนี้นะคะ เขาอยากให้มันมีเหมือน architecture ที่สเปนนะคะ ก็เลยสร้าง ออกแบบนะคะที่นี่แบบที่สเปนเนาะ การสร้างนะคะเขาก็ไม่ได้จ้างพวก architecture หรือว่าบริษัทก่อสร้างที่มันใหญ่ๆที่มีชื่อเสียงนะคะ เขาก็จะใช้พวก คนที่เป็น local แบบว่าไม่ได้ well known นะไม่ได้จ้างบริษัทแบบ well known architecture มาสร้างออกแบบที่นี่เขาอยากให้ความมีความแบบ authentic แล้วก็คนที่ชอบทำงานสร้างสรรค์ผลงานด้วยมือด้วยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเวลาที่ การสร้างการวัดปกติอะแทนที่จะใช้พวก measuring tape ในการวัดขนาดที่จะเป็นหน้าต่างขนาดเท่านี้เขาจะใช้เป็นเหมือนแบบมือในการวัดอะไรเงี้ย eyeballs ก็คือแบบใช้มือกะใช้กะเอาอะไรเงี้ยมันจะได้ความแบบมีเสน่ห์นะคะที่ imperfection make it perfect ก็น่าสนใจมากๆเลยนะ แล้วก็ไอตัว architecture ตึกอะไรเนี่ยนะคะที่เขาสร้างนะประมาณตอนนี้ก็ประมาณ 50 ปีแล้วนะคะ ไม่ได้เก่ามากเนาะ เนี่ยช่างฝีมือที่เขาใช้อะอย่างที่บอกเขาไม่ได้ใช้พวกช่างฝีมือระดับมืออาชีพนะคะเขาใช้คนที่เขาแบบถ้าบ้านเราก็เหมือนช่างฝีมือที่เป็น local อะค่ะที่ชาวบ้านนี่เขาชอบทำงานแกะสลักทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รวมตัวคนพวกนั้นนะคะมาสร้างสรรค์ผลงานนะคะแล้วก็ร่วมสร้างที่นี่นะแอนว่ามันเท่อะร้านค้าส่วนใหญ่ที่นี่ก็เป็นร้านพวกขายของตกแต่งบ้านจิวเวลรี่งานศิลปะนะคะเท่าที่ดูนะแล้วก็ราคาน่าจะสูงนะเท่าที่ดูอะเหมือนเขาทำเพื่อนักท่องเที่ยวนะคะโดยเฉพาะเลยแต่ detail บันไดอะไรอย่างเงี้ยเนาะสวยอะเก้าอี้สวยมากดู detail นี่เป็นเหล็กอะเหล็กแล้วก็บุบุนี่มีหนังแล้วก็เป็นไม้แล้วก็เป็นขนสัตว์โอ้โหเป็นการแบบ mix material ได้โคตรเท่อะเท่าไหร่อะทายสิ 1,000 เหรียญ more or less
Shut up.
7,000 เหรียญ 200,000 กว่าบาทนะคะถามหน่อยค่ะว่าเท่าไหร่เผื่อเพื่อนๆอยากมาเที่ยวนะได้มีโอกาสนะคะ
Hi, we came with our car, so we probably wouldn't do a tour now, but how much are the Jeep tours?
เมื่อกี้ไปถามราคามานะคะ เขาจะเป็นรถไกด์นะคะ ก็พาไปเที่ยวตามจุดนะคะ ที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างๆเนาะ พวกสถานที่ทางธรรมชาติที่รถเนี่ยมันไม่สามารถเข้าได้หรือว่าเข้ายากนะคะ ก็ราคาทัวร์นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 69 เหรียญนะคะ แล้วก็สูงไปจนถึงประมาณ 200 กว่าเหรียญนะคะ แต่ก็เจ๋งดีนะ จริงๆ ถ้ามีเป็นกรุ๊ปมานะคะ แอนว่าก็คุ้มเหมือนกันนะ ไปหลายๆคนนะคะ ดีกว่าต้องแบบไปตระเวนขับรถเอง แล้วก็มีไกด์คอยให้ข้อมูลด้วยนะ ซึ่งจริงๆตัวข้อมูลเนี่ยสำคัญนะ ถ้าเราได้เรียนรู้อะไรไปด้วยระหว่างที่เราไปท่องเที่ยวนะคะ อันนี้เพื่อนๆถ้าดูวิดีโอคลิป ที่แอนไปที่ทูซาน Arizona นะคะ อันนี้จริงๆแล้วมันคือ ต้น saguaro ก็คือเหมือนต้นแคคตัสยักษ์นะคะ ที่มันตาย แล้วมันก็กลายเป็นท่อนไม้แบบนี้นะคะ เขาก็มาทำเป็น เหมือนไม้กางเขน โหนี่น่ารัก สวยมาก My God
135.
135.
Yeah, they're individual little beads that are pressed into the beeswax.
โอ้ จากเม็กซิโก ว้าว สวยมาก นี่เดินผ่านเข้ามาในร้านที่เขาขายพรมนะคะ ในร้านนี้นะคะให้ข้อมูลที่น่าสนใจมากค่ะ ก็คือพรมที่เราเห็นนะคะ เป็นพรมที่ถักทอโดยกลุ่มคนอินเดียนแดงนะคะ ก็คือเขาจะเรียกว่ากลุ่มนาวาโฮนะคะ ซึ่งลายที่เราเห็นเราอาจจะเห็นผ่านๆไม่เข้าใจก็คิดว่าเป็นลายกราฟิกธรรมดา แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีเรื่องราวนะคะ ก็คือตัวสี่เหลี่ยมนะคะที่เห็นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็คือ represent เกี่ยวกับ state นะคะ ที่ชาวนาวาโฮก็คือชาวอินเดียแดงนะคะ อยู่นั่นก็คือจะมีที่ Arizona นะคะ มีนาวาดา มีนิวเม็กซิโก แล้วก็โคโลราโดนะคะ ก็คือจะมีกลุ่ม เหมือน original คนอินเดียนแดงนะคะ เขาก็จะอาศัยอยู่ที่นั่น แล้วก็ เขา represent เป็น state รวมทั้งหมายถึงตัวเป็น mountain นะคะ ก็คือใน 4 state เนี่ยเขาจะมี mountain ใหญ่ๆ ซึ่งกลุ่มชาวอินเดียแดงนะคะ ก็จะอาศัยอยู่ที่นั่น แล้วถ้าเราเห็นเป็นกราฟิกนะคะ เหมือน energy นะคะ เขาบอกว่าเป็น energy เหมือนส่งพลังนะคะ มาที่ ตัว nation นะคะ ก็คือศูนย์รวมตรงกลางนะคะ ของชาวอินเดียนแดง แล้วก็อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือ อันตัวดำๆนี้นะ เขาบอกว่าถ้าได้ยินแล้วอย่าหัวเราะนะคะ เพราะว่าเขาเชื่อว่านะคะ มี spirit ก็คือเป็นครึ่งแมงมุม ครึ่งคนนะคะ เป็นผู้หญิงเนาะเขา inspire นะคะ ให้คนอินเดียนแดงเนี่ยถักทอพวกตัวงานศิลปะ พวกผืนพรม พวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาเชื่อว่ามีแบบคล้ายๆกับ Wonder Woman นะคะ มา inspire นะคะ ให้เขาถักทอไอ้พวกงานฝีมือแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือตัว material ค่ะ material ที่เราเห็นนะคะ ก็คือ wool wool ก็คือขนสัตว์นะคะ มาจากตัวแกะนะคะ ซะส่วนใหญ่ทั้งหมดเลย 100% นะคะ ก็จะมาจากแกะเนาะ ซึ่งผลงานกราฟิกที่เราเห็นทั้งหมดนี้นะคะ มาจากกลุ่มของชุมชนอินเดียแดงที่เป็น original นะคะ แล้วเราก็ถามเขาว่าจริงๆแล้ว กลุ่มคนเนี้ยเขาที่เขาทำเนี่ยเป็นพวกคนสูงอายุอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเหมือนเวลาบ้านเราเนาะคนที่เขาทำงานพวกเกี่ยวกับการทอผ้าอะไรพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุเขาก็บอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้วใช่นะคะก็จะใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุนี่แหละที่ทำแต่ว่าพอมี demand ที่มากขึ้นก็คือว่ามีคนอยากจะสั่งซื้อมากขึ้นคนกลุ่มคนรุ่นใหม่เขาก็เลยมาเรียนรู้นะคะแล้วก็หัดทออะไรพวกนี้เพื่อที่จะออกมาขายนะคะดังนั้นก็ช่วยสืบทอดวัฒนธรรมนะคะก็ดีมากๆเลยแล้วก็ผลงานส่วนใหญ่นะคะก็ใหม่บ้างนะคะแล้วก็อันนั้นคือเก่านะคะประมาณ150ปีแล้วค่ะเป็นผืนใหญ่นะแล้วก็ถ้าเป็นคนอินเดียนแดงจริงๆเขาถักทอขึ้นมาเขาใช้งานจริงๆนะคะแต่ว่าสำหรับคนที่นี่นะคะเวลาที่เขาซื้อไปส่วนใหญ่เขาก็มันราคาแพงมากนะคะเขาก็จะซื้อไว้แต่งบ้านนะคะอย่างถ้า Can I ask you how much is this one though?
This one is 3263.
อ๋อ 3,000 กว่าเหรียญนะคะ 90,000 มั้ย 90,000 something เนาะ
Yeah, about 90,000.
90,000 กว่าบาทนะคะ This one not for sale or is for sale?
It is. Mm-hmm. It's an antique.
How much is that?
That one, let me check.
อ๋อ เป็น antique นะคะ ก็คืองานเก่า 8,000 เหรียญนะคะ พรมบางอันนะคะ ก็จะเป็นพรมที่มาจากประเทศ ถ้าอย่างเงี้ยนะคะ ลายก็คือมาจากประเทศเม็กซิโกนะคะ มันจะมีความคล้ายคลึง แต่ถ้าดูจริงๆมันจะไม่เหมือนนะคะ
But it comes from a very old.
คนนี้น่ารักมาก ให้ข้อมูลที่แบบดีมากๆเลย บางทีเราดูอะ เราก็ดูผ่านๆแล้วก็จบไปนะคะ เราไม่ได้รู้ถึงประวัติเลย เราจริงๆเราก็คิดว่า เออ มันก็แค่งานแบบ แพทเทิร์น กราฟิกธรรมดา ใครจะไปรู้ว่ามันมีที่มาแล้วมันมีเรื่องราวนะคะ ซึ่งน่าสนใจตอนนี้ก็มานั่งพักนะคะ เดี๋ยวแอนกับอาซานจะไปที่เที่ยวที่ต่อไปแล้วนะ เอาจริงๆนะคะที่นี่นะคะแอนชอบนะ เพราะว่าถึงมันจะเป็นสถานที่สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้มาช้อปปิ้งหรือมาซื้ออะไรแค่มาดู architecture นะคะ พวกงานตึกงานดีไซน์นะคะ แอนว่าควรมานะคะ มันคุ้ม นี่ขนาดที่นั่งพักแบบไม่ได้มีความแบบแฟนซีอะไรนะคะ เก้าอี้เขายังแบบทำแบบเท่มากเลยอะแอนชอบมากๆเลยนะคะที่นี่ แล้วก็มันมีมุมที่ให้เราแบบนั่งพักนั่งแบบว่าผ่อนคลายนะคะ เหมือนมางานดูตึกดูสวนอะไรอย่างเงี้ย รวมกันแล้วก็ช้อปปิ้งอยู่ในนี้เลยนะ ทีเดียวนะคะ ก็เป็นที่ที่ควรมานะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะได้มาเที่ยวที่ Sedona อย่าพลาดนะคะ แวะมาที่นี่ด้วย